ลาไปเรียบร้อยแล้วนี่ไปได้บ่ละสองหูเอาหมูปลาร้าลงก่อนลงคนก่อนต้มไว้เรียบร้อยแล้วโอ้พอก่อนเนาะมันเย็นไว้ใส่หอมใส่ข้าวคั่ว
ใส่อีกใส่
ลาบปลาดุกกินแรงเด้อนี่เด้อ
ทำอย่างนี้
มันบ่คันพอแต่
บ่ เออเอาละ
พอบ่
อืม
อ่า มันเย็นก็ใส่ข้าวคั่ว
ตีตีมันแตกๆขึ้นละตีแตก
ลาบปลาดุกให้กินแรงเด้อเด้ออยู่สองเท่าเด้อนี่ วันนี้อยู่สองเท่า แอดมินไม่อยู่อีกแล้ว มันแตกกันได้ละตา
ๆอืมยินไป
ยังสักน้อยก่อนไปใส่กับขัวหัวหอม มันยังสับมันสิลวกแม่นบ่ ลาบปลากินแรงสองเท่า ท่านเย็นหรอกฟอง มันไม่เย็นเท่าไหร่หรอก เออพริกผงไว้ก่อน
ปิดใส่เลย
พริกกันเลยเนาะ
อืมต้มน้ำเลย ขวดจะได้ล้างกันเลยนี่กินแล้ว
มันก่อนอย่างมันเผ็ดแห้ง เขาขวดที่ร้านไก่หรอ หอมเด้
เย็นแล้วใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่ผงนัวก่อน อ๋อ ใส่กระเทียมกันแม่ กระเทียมฉันเตรียมไว้เรียบร้อย ใส่หอมได้ไปวะฮะ
อืมอืม
เดี๋ยวคนก่อนกัน ยัง
นี่
ใส่มะนาว เดี๋ยว คนเขาขันเขาพริกเขาเกียก่อนมันพอพริกไว้นี่
บ่เลย
เอาอีกเจ
น่าเดี๋ยว
เออบอกแม่ว่าพอ ตำใดอ่ะ
เออ
เดี๋ยวคนก่อน ใส่ลูกมันเย็นแล้วล่ะ คิดว่า หอมมีหมดทุกอย่างเลย หอมที่หอม กระเทียม หอมต้น มันลวกพอแล้ว ใส่ข้าวคั่วก่อนค่อยใส่มะนาว ใส่ข้าวคั่ว ใส่มะนาว จวดลงไป จวดลงไปไม่ต้องใส่ถุงมือดอกเฮ็ดอาหารกินเองไม่ได้เฮ็ดอาหารขาย ทำเองกินเอง ไม่ต้องใส่ถุงมือก็ได้ ล้างมือมาสะอาดแล้ว เดี๋ยวค่อยจะชิม เอาขวเอาอีกว่าสองพอแล้วเนาะพอแล้วเนาะเอาขว เนี่ยมันคือสีแดงคือสีเผ็ดกว่าเขา ยายขอชิมเด้อบัดนี้เด้อ ลาบปลาดุก เอาขวนิดๆก่อนเมื่อท่านหอมแต่ว่าพริกพอละ ขอบอกน้ำอีกหน่อย เข้ากันตรงนี้ มาชิมได้บัดนี้ กินอย่างเดียว อันนี้มาชิม